ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง ได้มีแผนงานโครงการ ในการเข้าดำเนินการพัฒนา และช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในส่วนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ จำนวน ยี่สิบหก โครงการ หนึ่งในนั้นคือ งานขุดคูระบายน้ำขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว เก้าพันหกร้อย เมตร ลึก สอง เมตร อัตราลาด หนึ่งต่อหนึ่ง ปริมาณดินขุด ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ณ บ้านน้อยสนามบิน หมู่ที่ หก ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ใช้เป็นคลองส่งน้ำสำหรับการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ช่วยรับน้ำเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน และช่วยเป็นแนวกั้นเขตของฝูงบิน สองศูนย์หก ซึ่งในการดำเนินการครั้งนี้ จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ เก้าสิบสาม ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์ แปดร้อย ไร่ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการด้วยความตั้งใจ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว เรามารับฟังข้อมูลการปฏิบัติงาน และความรู้สึกต่างๆ ของหัวหน้าชุดปฏิบัติงานขุดลอกลำน้ำกันนะครับ
ผมจ่าสิบเอกสังเวียนสังวารำเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยพัฒนาการที่สองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ พื้นที่พื้นที่จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่รับน้ำครับเวลาน้ำท่วมครับจะระบายไม่ทันนะครับทางหน่วยพัฒนาการที่สองได้เข้ามาปฏิบัติงานคือขุดขุดคูเพื่อการระบายน้ำแล้วก็นำดินขึ้นไปสร้างเป็นถนนครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรแล้วก็คูระบายน้ำเราสามารถกักเก็บน้ำให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์เวลาหน้าแล้งด้วยครับขุดคูขนาดกว้างนะครับขนาดความกว้างห้าเมตรนะครับลึกสองเมตรนะครับแล้วก็ถนนสิบเมตรครับระยะความยาวเก้ากิโลหกร้อยเมตรครับประมาณสองเดือนครับทางหน่วยพัฒนาการที่สองเรามีความตั้งใจนะครับที่จะปฏิบัติงานเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ตามโครงการของเราที่ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา